ตำนานเรื่องเล่า ปักกรดล่อสมิง หลวงพ่อเคลือบ วัดหนองกระดี่นอก อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี ฉายา เทพเจ้าลุ่มน้ำสะแกกรัง หรือหลวงพ่อเคลือบ วาจาสิทธิ์ กลางคืนในป่าดงอันเงียบงัน เสียงลมพัดลอดยอดไม้ดังวีดว้าว สัตว์ป่าพากันเงียบสนิท แต่คืนนั้นกลับไม่เหมือนคืนใด เพราะเป็นคืนที่สมิงออกหากิน เล่ากันว่าในสมัยที่หลวงพ่อเคลือบยังธุดงค์อยู่ ท่านมักพำนักภาวนาในป่าลึกบริเวณเทือกเขาทับทัน จังหวัดอุทัยธานี ครั้งหนึ่งขณะจำวัดอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ มีพรานแก่ผู้หนึ่งวิ่งหน้าตื่นเข้ามาขอให้ท่านช่วย เพราะหมู่บ้านใกล้เคียงกำลังถูกรบกวนจากสมิง เสือใหญ่ที่แปลงร่างเป็นคนได้ สมิงแห่งดงทับทัน พรานแก่เล่าว่าทุกคืน คนเลี้ยงวัวควายจะหายตัวไปทีละคน คนที่รอดกลับมาได้จะพูดเพ้อว่า เห็นคนในหมู่บ้าน แต่พอเข้าใกล้กลับเป็นเสือ จนชาวบ้านต่างหวาดกลัว และพากันมาขอพึ่งหลวงพ่อเคลือบ หลวงพ่อจึงบอกกับชาวบ้านว่า คืนนี้พวกเอ็งอย่าได้อยู่ใกล้ที่ดง ข้าจะปักกรดภาวนา ถ้ามันจะมาก็ให้มาที่ข้า ปักกรดล่อสมิง ยามค่ำหลวงพ่อเคลือบนำกรดไปปักตรงชายดงที่ว่ากันว่าเป็นถิ่นสมิง ท่านจุดเทียนนั่งสมาธิ สวดพระคาถาเมตตาพรหมวิหาร และพระคาถาหัวใจเสือ เสียงเสือคำรามก้องป่าดังสะท้านราวกับฟ้าร้อง เสียงฝีเท้าใหญ่ย่ำใบไม้แห้ง กรอบ แกรบ แกรบ เข้าใกล้เรื่อยๆ ทันใดนั้น แสงจันทร์ส่องให้เห็นเงาร่างของเสือใหญ่ตัวมหึมา ตาแดงเรืองทะมึนราวภูเขา แต่หลวงพ่อเคลือบกลับนิ่งสงบ ท่านลืมตาขึ้น และพูดด้วยเสียงหนักแน่นว่า มึงอย่าทำลายศีลของตัวเองเลย มึงมีกรรมของมึง ข้าจะให้ทางออก เสือยืนนิ่ง ก่อนค่อยๆ ลดท่าทีลง จนร่างมันเริ่มสั่นไหว แปลงกลับเป็นชายร่างใหญ่ นุ่งผ้าขาวม้า นั่งพนมมือไหว้ท่านทั้งน้ำตา ชายผู้นั้นเล่าว่า ข้าถูกครูสาปให้เป็นสมิง เพราะใช้คาถาผิด ครูข้าให้หาคนมีบุญช่วยปลดคำสาป หลวงพ่อจึงนำน้ำมนต์พระคาถาเมตตาพรมไปทั่วร่างพร้อมภาวนา เสียงคำรามสุดท้ายของสมิงดังก้อง ก่อนจะเงียบหาย เหลือเพียงกลิ่นหอมของไม้จันทันลอยอยู่กลางป่า วาจาสิทธิ์แห่งลุ่มน้ำสแกกรัง จากเหตุการณ์นั้นชาวบ้านต่างศรัทธาในบารมีของท่าน เพราะหลังจากหลวงพ่อเคลือบ ปักกรดคืนนั้น หมู่บ้านก็สงบไม่มีใครหายไปอีกเลย นับแต่นั้นมาใครที่ได้ฟังเรื่องปักกรดล่อสมิง ต่างยืนยันตรงกันว่าคำพูดของหลวงพ่อไม่เคยพลาด ท่านพูดสิ่งใดเป็นสิ่งนั้น วาจาท่านศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก และนี่เองคือเหตุผลที่ชาวเมืองอุทัยธานีขนานนามท่านว่า หลวงพ่อเคลือบ วาจาสิทธิ์ เทพเจ้าลุ่มน้ำสแกกรัง คติธรรมจากตำนาน ผู้ใดถือธรรมเหนืออาคม ย่อมชนะทั้งคนและสัตว์ อาคมนั้นแรงเพียงใด หากขาดเมตตา ย่อมกลายเป็นเวรกรรม หลวงพ่อเคลือบวัดหนองกระดี่นอก